มาเล่นหน่อยกลับมาเล่นทางซ้ายหน่อยเคสกลับมาเล่นทาง
เคสกลับมาเล่นทางซ้ายหน่อย
เฮ้ยมาซ้าย
พี่เสือพี่เสือพี่เสือ
ความพีกูส่งเพื่อนลงมาด้วย
พี่เสือพี่เอทีเฮชุบอยู่
ถอยไม่ต้องถอยไปลึกขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยใครชนปั๊มน้ำมันเหมือนกัน
ระเบิดอยู่ซ้ายมือนะระวังด้วยนะ ลองดูปะล่ะ
ให้พี่ออกไปดูข้างหน้าให้ไหมหน้าสนามบินนะ
ไปดิพี่เปียกไป
เดี๋ยวที่ไปดูหน้าสนามบินให้นะ
เอ้ยเนี่ยอยู่เราอยู่อยู่อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่แหละนี่แหละนี่แหละให้ให้คนคนออกไปอันนั้นแค่คันเดียวพอ
ตายเค้กเราเราหลุดแล้วเราตัวหลุดแล้วตอนนี้
หลุดสิ มีสนามบินเดียว
นี่นี่นี่เขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอกเห็นป่ะนะ
ไปแล้ว
ทักแชทบอกเขาอยู่หน้ากำลังจะเข้า
เขาจะรอเราออกไปหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวมาเล่นกันในนี้ เขามาแล้วเขามาแล้วอยู่ฝั่งนู้นเขาอยู่ประตูฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะตรงไปฝั่งนู้นนะมาตามมา เอาเลยไหมเล่นเลยไหม
ยี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเลยเลย
เราซุ่มเราซุ่มเค้กเราซุ่ม เฮ้ยใครจะพังใครจะพังใครจะพังบอกเพื่อนด้วยนะใครจะพังอ่ะเฮ้ยเข้ามาข้างในไม่ใครนี่เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างใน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  เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในแม่คนนี้เข้ามาข้างใน
มาข้างในมาข้างในมาข้างใน
รถกูจะพังรถกูจะพังครับช่วยด้วย รถกูจะพังครับแม่จี
นอกไหมคันนี้ จะพังจริงหรือเขาหลอกเรา
กูไม่รู้ครับพี่พี่ก็ไม่รู้อ่ะเค้ก
ไม่เอา เห็นได้ไงอ่ะ
ใครจะพัง เฮ้ยเขาจะพังแล้วเนี่ยเขาจะพังแล้ว จี ดี พี ฟ้าเห็นป่ะ จี ดี พี ฟ้า จี ดี พี ฟ้าจะพังแล้วเฮ้ย จี ดี พี ฟ้าจะพังแล้ว เฮ้ยกรุ๊ปหน่อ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 ย กรุ๊ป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  ถอยมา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 รวม
คนเดียวคนเดียว
ลงลงลงรถด้วย ลงไม้ ไม้เดิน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 
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
เฮ้ยมาเร็วข้างหลังอะ ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลย
ดันไปบ้านเขา
ดันไป
Mae Kha Ning ดันไปบ้านเขา Mae Kha Ning
ไปนึงอุ้มศพเข้าอุ้มศพเข้า ชุบชุบพี่ชุบพี่ชุบไก่ไปแล้วชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วมันไม่ลง ดันไปเล่นเยอะๆดันไปเล่นเยอะๆเขาตายเยอะดันไปดันไป เอาเพื่อนมาชุบด้วยเอาเพื่อนมาชุบด้วย ลงเลยลงเลย
มาเล่นหน่อยกลับมาเล่นทางซ้ายหน่อยเคสกลับมาเล่น
เคสกลับมาเล่นทางซ้ายหน่อย
เฮ้ยมาซ้าย
พี่เสือพี่เสือพี่เสือ
ศพเขาไปทิ้งศพเพื่อนลงมาด้วยเพื่อนลงมาด้วย
พี่เสือ พี่เอพีเคชุบอยู่
ใจเย็นกลับมาก่อนได้ เอาศพมาด้วยเอาศพเพื่อนมาด้วย
ไปข้างหลังไงบ้างข้างหลังอะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ครบครบครบก่อนครบก่อน
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วครับ
ครบก่อนพี่เปียกพี่เปียก
ติดติด
ไปเล่นไปเล่นเจพีไปเล่นเจพีไปเล่น
ใครอุ้มไปไปคนอุ้มคนนึง
เล่นเยอะๆแม่คันนิ้งเล่นเยอะๆน้อง
ลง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 หลังลงลงลงหลังหลัง
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาดันไป
เอ็ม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 ผมช่วยผมช่วย
สวยพี่เปียกสวยสวยพี่เปียก
ตีหน่อยตีหน่อย
เอาไปไปไปที่รักไปเอาคนอื่นไปเอาคนอื่นไปเก็บเก็บข้างบน
สวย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 จะหมดแล้วดันไปดันไป ดันไปตรงศพเพื่อนหน่อยดันไปตรงศพเพื่อนหน่อย เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เค้กกลับมาบ้าน เค้กกลับมาด้านบ้าน เค้กกลับมาบ้าน
เค้กหอนตามสัญชาตญาณหอนตาม
มาบ้าน
ไปมึงมึงชุบไปมึงชุบไป
เค้กกลับมาบ้าน
ครบหน่อยเทครบหน่อย เฮ้ยไปเรียกเพื่อนกลับมาดิ
เฮ้ยกลับมาดิกลับมากลับมา
เสียหมาเล่นด้วยกัน
ปิดตัวชุบ
ปิดตัวชุบเร็ว ชุบเพื่อนหน่อยแม่คันนี้ชุบเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนไปชุบหน่อยเร็วดึงเพื่อน
แม่คณิงชุบเพื่อนหน่อยแม่คณิงชุบเพื่อนหน่อยแม่คณิงแม่คณิงชุบเพื่อนหน่อย
เล่นตรงนี้เล่นกองตรงนี้
แม่คณิงชุบเพื่อนหน่อยมาเล่นบ้านเขา
ไปปิดตัวชุบด้วยแยกไปปิดตัวชุบด้วยวิ่งไปตัวชุบ
ไปไป
ตีชุบไป พูดกันด้วย เอามันดิ
นี่ไงควายชุบโง่ๆแล้วตัวมันไก่เหี้ย
ไปไปบ้านอย่างเงี้ย ดันไปดันไป
เอาเด่นมันจะหมดแล้ว
กันหน่อยกันเพื่อนกันเพื่อนที่ชุบกันเพื่อนที่ชุบด้วยกันเพื่อนที่ชุบด้วย
กันเฮียอะไรฮะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเฮียบวงหมาเอาหน่อยดิ
ฮะมึงเป็นเหี้ยเสียงดังอะหรอฮะใครมึงเสียงดังไอ้บัวตก
ทำเหี้ย
พูดหน่อย ไอ้ฝาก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 
เชี่ยวเนี่ย
ไม่ไหวเหรอเหี้ยจะพูดอะมึงชนะก่อนไอ้สัตว์มึงไหวป่ะ มึงชนะให้ได้ก่อนมึงจะบ้าไปก่อน
ไม่มีอะไรเลย
มึงพูดเยอะไอ้เหี้ยมึงพูดเยอะๆด้วย
เยอะ ควายอยากมึงอยากจะบ้า
ฟังฟัง
เงียบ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 อุ้มมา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  อุ้มมา
โคตรแสบหู
พอครับพอครับ
รวมรวมรวมเฮ้ยจับกูผ้าดิจับกูผ้าจับกูผ้าจับกูผ้าเร็ว
โอ้ยคามือทุกคนคามือทุกคนคามือทุกคนนี่
เธอเธออยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว อันนี้เกินแล้วอันนี้เกินแล้ว
เกินหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่หกแล้ว
หนึ่งอ่ะผมออกผมออกอยู่นี่ไม่เอกกับลำอยู่นี่
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
อยู่เฉยอยู่เฉย
แปดคุ้มอยู่นะถ้าจะเอาอ่ะแปด
ดูตรงอื่นนี้ตรงอื่นมีเป้าตรงอื่นมีเป้า หมดแล้วหมดแล้วไม่ใช่ออกตรงนั้นน่ะตรงเนี้ยที่ผมวิ่งไปเนี่ย
เอาไงใช่ซ่อมรถก่อน
แต่เธอซ่อมรถ
ไม่ไม่ต้องอุ้ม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 มันเสียเวลามันเสียเวลา
ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม
เอออุ้มทิ้งไปอุ้มทิ้งไปอุ้มทิ้งไป
อุ้มทิ้งอุ้มทิ้งอุ้มทิ้ง
ไปน้ำไปใกล้น้ำไปใกล้
ไอ้เฮียศพติดมือผม
ย้อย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 
ลุงผมผมศพติดมืออีกแล้วลุง
ศพเด็กมือมือทิ้งเลยศพเด็กมือเอาให้หมอ
เอกอยู่ไหนไม่เอกไม่เอก
ให้หมอเลยนะ
<laughs>
รองเท้าเปล่ามาไม่เห็น
ปวดหูปวดหูจัดบอกเลย
เพื่อนอยู่ไหนวะ
นี่นี่
โอ้ยเหี้ยใส่หมวกก่อนทำไม่ได้ ทิ้งนู่นน่ะสุบถอดแบบซ้ายมันไม่ต้องเอาไปไกลหรอก ออกไปเจอตลอมันเขาออกทางเดียวไงทิ้งใกล้ๆแถวนั้นแหละ ไป <laughs> ลอยอังคารเลย
ปล่อยอังคารเขาว่า
ทิ้งกระจายกัน นี่ซอกนี้คนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งตรงนี้คนหนึ่ง นี่ติดไว้คนหนึ่ง เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ปล่อยครับปล่อยศพครับปล่อยศพครับปล่อยศพครับ
โอ้โห